สวัสดีค่ะหมอดาวแพทย์หญิงชัดดาวจางวากรนะคะ ก็มาตอบปัญหาผิวจากทางบ้านกันนะคะ ปัญหาแรกนะคะ เป็นปัญหาที่ถามมาว่ารูขุมขนกว้าง ผิวไม่เรียบจะทำอย่างไรดีเอาละรูขุมขนกว้าง ผิวไม่เรียบจะทำยังไงดีนะคะ พวกเราแยกกันก่อนนะคะว่าการที่รูขุมขนกว้างนั้นนะคะ มันเป็นเรื่องของรูขุมขนจริงๆ หรือว่าเป็นเรื่องของแผลเป็นหลุมสิว ดูดีๆนะคะ พวกเราถ้าในอดีตตอนเด็กๆ เราเคยเป็นสิว และเมื่อหายจากสิวเนี่ยส่วนใหญ่แล้วผิวเนี่ยพอมันหายมันเป็นแผลใช่ไหมคะมันเหมือนสงครามปะทุปะทุปะทุขึ้นมาแต่พอสิวมันยุบลงนะคะ สงครามหยุดลง มีการซ่อมแซมผิวนะคะ ซ่อมสร้างผิวใหม่เกิดขึ้นมันจะเป็นแผลเป็นยุบมันก็เลยทำให้เราเข้าใจว่านั่นคือรูขุมขนที่ดูห่าง แต่แท้จริงแล้วอาจจะเป็นแผลเป็นหลุมสิวก็ได้ ซึ่งถ้าเป็นแผลเป็นหลุมสิวเนี่ยถ้าเราหน้าแห้ง หน้าขาดความชุ่มชื้น ผิวขาดความชุ่มชื้น ดื่มน้ำน้อย อายุมากขึ้น ผิว รีบพูด ผิวเหี่ยวย่นนะคะ ก็จะยิ่งทำให้เสมือนว่าโอ้โห รูขุมขนกว้างไปใหญ่ แต่แท้จริงแล้วอาจจะเป็นเรื่องราวของแผลเป็นหลุมสิวแล้วจะรู้ชัดๆได้ยังไงว่าเป็นแผลเป็นหลุมสิวตรงจุดนี้ค่ะ ก็ต้องให้แพทย์อย่างหมอดาวเนี่ยหมอดาวก็จะประเมินว่าเฮ้ยอันนี้มันคือแผลเป็นหลุมสิวนะ มันบ่ใช่นะ มันไม่ใช่รูขุมขนที่กว้างขึ้นนะคะ เรื่องราวหนึ่ง ซึ่งถ้าเป็นแผลเป็นหลุมสิวเนี่ยหมอดาวก็ต้องใช้นวัตกรรมทางการแพทย์เช่น กลุ่มที่เป็นปากกาปลายเข็มเล็กๆนะคะ มาร์กยาชาแล้วก็จี้ฟืบทำให้แผลเป็นตรงเนี้ยมันเหมือนกับขยุยขยุยขยุยให้มันฟูขึ้น แล้วก็ให้มีการซ่อมสร้างผิวขึ้นมา นี่คือเรื่องราวหนึ่ง อีกเรื่องราวหนึ่งก็คือจะเป็นเรื่องราวของรูขุมขนนั่นเอง ซึ่งรูขุมขนที่กว้างนั้นนะคะ เกิดจากการที่ผิวมันขาดความชุ่มชื้น ผิวขาดคอลลาเจนโปรตีนในผิวเนี่ยน้อยลง อายุที่มากขึ้นนะคะ คือนึกออกไหมคะจากผิวที่มันหนาแน่นที่มันแบบแน่นกัน เหมือนผิวเราเนี้ยแน่นใช่แต่พอเราอายุมากขึ้นนะคะ กินโปรตีนน้อยนะคะ คอลลาเจนเขาเรียก loose นะคะ ก็คือไอตัวที่สานต่อทำให้โครงสร้างของผิวแข็งแรงเนี่ยมันหย่อนยานหย่อนยาน ดังนั้นมันก็เลยทำให้พื้นผิวโดยรวมเหมือนกับจากที่หนาแน่นนึกออกไหมมันก็เฮ้ยคลาย ดังนั้นรูขุมขนก็เลยดูห่างขึ้น วิธีการตัวช่วยนะคะ inside out จากภายในคือคุณต้องเสริมโปรตีน แน่นอนกลุ่มโปรตีนคอลลาเจน อันนี้ก็ไปลองหากันดูว่ายังไงเนาะ หรือเป็นโปรตีนที่จะเป็นโปรตีนไข่เนื้อสัตว์อาหารทั่วไป แต่สุดท้ายแล้วนะคะ คุณต้องดื่มน้ำให้เพียงพอ รับประทานวิตามินซีให้เพียงพอ ซึ่งก็คือเฉลี่ยแล้ว1,000 มิลลิกรัมต่อวันนะคะ น้ำโปรตีน วิตามิน อันนี้คือ inside out นะคะ ส่วน outside in คือการบำรุงจากภายนอกเข้ามา ดังนั้นค่ะ การทำให้ผิวมันชุ่มชื้นด้วยการที่ทามอยเจอไรเซอร์ ครีมบำรุงต่างๆ รวมถึงการที่คุณช่วยผลัดเซลล์ผิวอย่างกลุ่มสเปรย์บางอย่างที่เขาจะเป็นสเปรย์ที่ใส่ น้ำ <coughs> นะคะ เป็นสเปรย์ที่มีส่วนผสมของน้ำสกัดจากผลไม้อย่างผลแอปเปิลอย่างเงี้ยเขาจะมีผลช่วยในการผลัดเซลล์ผิว ก็จะทำให้ผิวเนี่ยที่มันแห้งกร้านเนี่ยหลุดออกไป ดังนั้นเนี่ย ผิวมันก็เลยดูสดชื่นขึ้นประกอบกับว่าถ้าคุณเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวจากภายนอกด้วยก็คือให้นะคะสารอาหารผิวจากภายนอกเช่นอย่างเช่นให้สารบำรุงจากผลไม้แอปเปิลสกัดอย่างเงี้ยเนี่ยฟึบเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันก็เลยทำให้ผิวของคุณเนี่ยชุ่มชื้นขึ้นนะคะชุ่มชื้นขึ้นมันก็คือเป็นเรื่องของ outside in ดังนั้นถ้าเป็นเรื่องของรูขุมขนที่มันเริ่มไม่กระชับมันยังแบบว่าโอเคดูแลซ่อมแซมด้วยตัวเองได้แต่แน่นอนค่ะการที่มาปรึกษาแพทย์อย่างหมอดาวเนี่ยหมอก็จะให้คำแนะนำแบบเต็มๆเนาะวันนี้ก็สำหรับนะคะเรื่องของปัญหาผิวเรื่องรูขุมขนกว้างนะคะเรื่องของผิวหน้าไม่กระชับนะคะแล้วก็อย่างที่หมอดาวบอกไปว่าเอ๊ะจริงๆแล้วเนี่ยคุณเป็นแผลเป็นหลุมสิวหรือเปล่าเนาะก็ติดตามหมอดาวกันได้นะคะถ้าในแฟนเพจก็หมอดาวความรู้คู่ความงามค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณทีมงานนะคะที่ให้เกียรติหมอดาวมาตอบคำถามให้เพื่อนๆนะคะ บ๊ายบายค่ะ